สำบายดีครับ มื้อนี้ก็มื้อนี้มื้อนี้ข้อหาหยังอาจารย์
อืม
ข้อหาหยัง
มันใส่
ญาดกันหุงข้าวเด้ครับมื้อนี้
ไล่นี้
อั่นไล่เมียไปหุงข้าวครับ เมียบอกว่ามึงบ่ต้องมาล้างหม้อให้กูก่อนซั้นกูบ่หุง มึงไล่หนีบ่รึมันเครียดกันบ่รอบนี้
ไล่นี้อะเนาะ
รอบนี้ไล่หนีข้อหาหยังมื้อนี้
มื้อนี้ให้เงินพร้อมเลย
มื้อนี้ให้เงิน
เออ ให้เงินพร้อม
เอามึงต้องจ่ายค่ารถกูเดะนี่ค่าไปส่ง
เอาแล้วแต่เขาสิจ่ายบ่จ่ายแหล้ว
ให้หลายปานใด
อยากไปฮะ
ให้หลายปานใด
เงินในบัญชีมันเหลืออยู่หมื่นหนึ่งเออก่อนสุดท้ายโอนบ่ทันเบิดมันจะมันสิโอนเอาจักบาทบ่รู้
เออ
มันโอนเอาเบิดก็ให้มันไป
อ่ะถือว่าส่งทาง
สงทาง
อืมอ้ายมาส่งทางเนาะ
แต่ว่าถ้าไปแล้วห้ามกลับมานะ
อืม มึงน่ะห้ามร้องไห้นำเขา ร้องไห้บ่
มื้ออื่นอาจสิเป็นคนใหม่เด้อ
ฮะ
ผมไปเสาร์อาทิตย์นะฝากไปส่งเด้อ อืม
เอาสิมีอะไรอาวรณ์แหน่บ่นี่
โอ้ย
หึตอนนี้ได้หยังเก็บเสื้อผ้าแล้ว
อาจสิเก็บเสื้อผ้าแล้ว
เก็บเสื้อผ้าแล้วไปส่องเบิ่งปะ
ฮะ
ไป
อ๋อวางมันมันเนาะ
เอาเอารอบนี้อยู่รึบ่อยู่
บ่บ่มีกุญแจกุญแจเขาถือไปนำมึง
อยู่รึไป
ไปถ้ามีคนไปส่งไปเลย
รอบนี้ ให้ส่งฮอดไส บขส.
ไปส่งฮอดไปส่งฮอดไสก็ได้โทรหารถไฟเบิ่งศรีสะเกษ
รถไฟไปส่งไสบุรีรัมย์บุรีรัมย์มันก็ครึ่งทางแล้วกูสิฮอดบุรีรัมย์
เออไป บุรีรัมย์พุ่นล่ะไปศรีสะเกษ180โล
เออ อืม
จับ GPS ไป186กิโลถ้าจำไม่ผิด
อืม
เอาหยัง
นี่แหละถ้าเคยจับไป
อะไรล่ะ
อืม
เอาบ่นี่
ตัดมาว่ะ
ก็สั่งเลยเด้อ อะไร
ไม่เป็นไร
ตัดมา
สร้างอีหยัง
ตัดแนวแอร์หลุด ผู้บ่าวส่ำน้อย
โอ้
ตัดมาทีละสองนิ้ว
โอ้ยบอกคืออะไรบ่ต้องมาถูก
บ้ามันติดเหลืองอีหลีติด
นี่คือเขา
เดี๋ยวกูสิแปะให้
ผ้านี่ปิดกับพ่อแล้วโอ้ยแต่ยังไม่เห็นบาปอะไร
บ้า กูบ่ไปส่งเมียมึงแหน่ซั้นเอ้า
เออไป
เออ มึงยอม เออ มึงเฮ็ดกูสิตัดมาจ๋าตัดมาอย่าเอายาวหลายอย่าเอายาวหลายอืม
เออ แต่ว่าจะต้องไปส่งมันดีๆเด้
มันสิอยู่บ่นี่
เราก็ติดเป็นกากบาทแหล้วเนาะมึงแปะ
โอ้ยอย่ามาแปะ
เอาก็อยากหัว
นักขี่กระเดียม
มันติดเหลืองเอามือออก
เออ
มึงเห็นไอ้โคโยตี้บ่กูจำได้อยู่ เอ้า
นักขี่กระเดียมมา
จะเอามาอีก
เอากระดาษทิชชู่ห่อดีกว่า
กากบาทบ่กากบาท เอามาอีก
เอากระดาษ
เอามาอีก
โอ้ยเหี่ยวสิจบเอากระดาษทิชชู่ปิด
มันสิติดเหลือง มันอันตรายมันติด
ปิดหัวไว้ก่อนแล้วค่อยเอา
บ่จั่งซี้แหละ
มันบ่อยู่มันใหญ่โพด
เขาก็เอาบางคน
อยู่อยู่เร็วๆอีก
มันใหญ่โพด
อีกหัวทางหนึ่ง
หัวใหญ่โพดเว้ย
อืมหัวนมแม่ง
ใหญ่กว่า
คักกว่านมแม่ลูกอ่อนพี่น้องเอ้ยมีการเฮ็ดคลิปครับ
โอ้ยมันเก็บเสื้อผ้าลงมาหรอบ่
เฮ้ย
ตัวมันสิแต่งตัวอยู่โอ้ยรถเติบอยู่รอบนี้บอกว่าบ่ต้องเก็บใส่กระเป๋าเด้อหอบไปเลย
อู้นมมันใหญ่อีหลีว่ะจ๋ามันผิดบ่เบิดแหม
มันมาอยู่ เอากระดาษทิชชู่ไปอ่ะ
อยู่อยู่นี่กาวสามก็ได้
นี่นี่นี่เอาสำลีนี่
ได้ได้ได้อืมนี่ครับมันจังมาติดเหลืองครับนี่
เอาสำลี
โทรหามันก่อนมันเก็บเสียผ้าแล้วยัง
อา
โอ้ยเอาอีกข้างหนึงอะ
หือ
หาเดียวก็พอแล้ว
เดี๋ยวมึงแก้เสื้อย่างได้บ่ผิดบ่ติดเหลือง
เอา เออ เดี๋ยวก็ลุก
เดี๋ยวมึงก็ลุกย่างไปส่งมัน มึงไปกอดขามันอีก
บ่
หือ
กลับมาก่อน
นี่เด้อ FC เด้อ
บ่รับดอก ฮัลโหล ฮัลโหล
อ่ะ
เฮ็ดหยังอยู่ ทำอะไรอยู่
มาหุงข้าวแหมมาหุงข้าวแหม
ฮะ อะไรนะ ทำอะไรอยู่ มาหุงข้าวดิ ทำไมอ่ะ แล้วจะไปไหมตกลง ฮะ ตกลงจะไปไหม
มึงอะฝากขึ้นมานี่ฝากมาต่ำกูนี่กูหิวแล้ว
บ้านซ้ายทำจะไปว่าจ้างกับบ่กล้าไปกันหนาซ้ำมันนี่ไม่กล้าไปมันอี
หาดีส่ำผัวบ่มีอีกแล้ว
โอ้ ย
อืมนี่ FC
จ้างมันกับบ่กล้าไปบ่รับสาวไว้ซ้ำ
ไปขึ้นไปง้อมันไป
บ่เลี้ยว
มึงคลานขึ้นตั้งแต่บันไดเลย
เฮ้ยกูจะขี้เพิ่นได้ตอบแชทมา
อืม
จะไปไหม
ก็เมียขับรถไถมาแล้วก็งอน
เมื่อกี้ข้อหาหยังกูฟังบ่ทัน
ฮะ
ข้อหาอิหยัง
มันมีของหาหยังไรซื่อๆ
ไล่ซื่อๆเขาไถนาเก่งปานนี้
ฮะ
มึงก็ยังญ้องกันอยู่
เมียไปขับรถไถเมื่อตอนงอนมาแล้วก็
เมียไปไถนาให้เบิดมื้อ มื้อเช้าก็เฮ็ดกับข้าวช่วย
แล้วก็
ว่างหั้นนิ่งกันล้างหม้อหุงข้าวว่าซั้นนิ่งกันหุงข้าว
สักอย่าง ตอนที่ทะเลาะกันทำไม่ได้
เว้าไปเว้ามาก็
มันก็เลยงอนกัน
น้ำตาสิไหลอีกแม่นบ่มักญ้อง
อย่าไปนะ
อีหนึ่งก็บ้าจี้บักหนึ่งก็มักญ้องครับผัวเมียคู่นี้ข้อยก็งึดมันคือกันล่ะครับ อีนี่ก็บ้าจี้แรงเขาเว้านี่ศูนย์
ดม
ฮะ
คอดแม่
เพิ่นว่าเอามาให้แสนหนึ่งสิไปอยู่นะโอ้ย
แสนหนึ่ง
จากมันก็ประกล้าศไปน้ำหนาซ้ำมัน
อืม
ซ้ำหนาซ้ำ
ผัวแบบกู ตายสิบชาติก็หาไม่ได้คุณบ่
อืม อืม
เว้าเบิ่ง
เป็นเป็นไฮโซ
จ้างมันก็บ่กล้าไปเพิ่นว่า
อืม
วิธี
จ้างมันก็ประกล้าศไป
อ้าวเราเล่นกัน มันย่างลงมาพร้อมกระเป๋าเสื้อผ้าบ่เดิมพันบ่
ฮะ เดี๋ยวขอเบิ่งมันตอบแชทกัน
แน่
แน่
มึงเอาเปรียบกูเหรอเนาะ
งานเบิ่งอีก
อ้าวมึงเบิ่งเห็นหาสิแตกหยัง
มันก็เอาเปรียบกันเหรอเนาะ
เออเอาเปรียบกัน
บ่ไปเขาว่าบ่ไปมา
เอ้า
ใครไปกูไปส่งเลยเอา
มึงว่า มึงว่ามันสิถือกระเป๋าเสื้อผ้าลงมาบ่
บ่
สิมาแต่โต
มาแต่โตครับมา
อืม
อีหลี
เนี่ย
งดถือกระเป๋ามาน้ำเด้อ
เอาสร้างเอี่ยวเล่นหยังฮะ
เอา
มาแต่โต
กินคือ
มาแต่โตขึ้นถือกระเป๋าลงมานำ
มาแต่โต
เดี๋ยวกูสิแชตไปบอกมันถือกระเป๋าลงมานำกูสิชนะเดิมพันมันตอบว่าจั่งใด
อืม
มันตอบว่าจั่งใด
เดี๋ยวเขาสิตอบกวนตีนมัน
อืม เอาตอบว่าจั่งใดเอ้า
ไอ้กูไปกูก็โง่สิเพิ่นว่า
กูไม่
เดี๋ยวจะตอบมึงก็โง่ต่อไป
เออ
เออ
เออ อืม
นี่นี่
ที่บอกไอ้หมดเนี่ยถือกระเป๋าเสื้อผ้าลงมาเฮาเดิมพันกันอยู่ว่าซั่นเอากระเป๋าเปล่าก็ได้ อืม
มึงก็โง่ต่อไปนี่
เออ ไหนไหนหลักฐาน
นี่ นี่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 
ใจเบอร์นี่
มึงใจบ่มึงใจบ่มึงใจบ่
อืมซ้ำเมียมึง
มึงใจบ่
มึงอย่ามาเก่งกับกูอืม
อืม
อืม
สำเมีย
แต่ผีกูก็เผามาแล้วภาษายังสำคน
สำเมียสำเมีย
เอาถ้ามันถือกระเป๋าลงมาไปส่งมันสิมันสิให้กูกินหยังเอา
เออ
ฮะ
เอาทุเรียนไปซ้ำอิ่มไปเนาะ
เอาสิไป ไปส่งกลับมาก็ดิขาหมูสู้กินเลยเอา
บ่
เอาเอาบ่ล่ะ
เออแต่ว่าต้องไปส่งกลับมาเด้
โอ้แล้ว
ฮะ
เออ
มันมันอันหนีลงมาเนาะ
เอาแค่กระเป๋าเสื้อผ้าไปถ้ามันถือกระเป๋าเสื้อผ้าลงมานี่ ทุเรียนอิ่มหนึ่งมาทุกคนบอกบ่
ฮะ
ทุเรียนอิ่มหนึ่งเลย
อ
อิ่มหนึ่งเลยเด้อืบ่แม่นคนละ
ม
อืม
คนละคู่
ใจบ่
ไปบ่
เอา
บ่ได้บ่ได้แบบต้องไปส่งพ่อแม่
ฮะ
ต้องไปส่งพร้อม
ส่งฮอดไส
เอาเติมน้ำมันให้ว่ะ
เอากาส่งค่าน้ำมันบ่
บ้ามัน มันให้หมื่นหนึ่ง
มือหนึงติ
มันให้หมดหมื่นหนึ่งแล้วแต่หมดสิจ้างจักบาทมันว่าซั่น
แหม่เจ้าของนายคนนี้ต้องให้ค่าน้ำมันนำแหม
ก็โอนให้หมื่นหนึ่งแหม
มือหนึงใส่หนี้เขาละวะน่ะ
โอนให้หมดหมื่นหนึ่ง
เอาโอนก่อนว่ะ
ฮะโอนให้แล้วมันเอาโทรศัพท์โอนไปแล้ว
เออ
อืม
มี
หลักฐานไม่มี
เอาเหรียญจั่งใดนี่
เอาจากมันโอนบ่โอนอันนี้บ่ฮู้
เอาเหรียญกันก่อนนี่ เอาจั่งใด
ฮะ
สิถือกระเป๋าลงมาบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาถืออยู่ลงมาบ่ลงมาข่อยบ่ฮู้
อืม
แต่ว่า
แต่ตอนนี้มันเก็บเสื้อผ้ายัง
แต่ว่าถ้าไปส่งได้กลับมานี่สิกินหยังสิซื้อสู้กิน
จ้ะ
อีหลี แต่ว่าต้องไปส่งกลับมาเด้
ไอ้ ทุเรียนอิหยังวะอยู่ศรีสะเกษไหม
ทุเรียนภูเขาไฟ
ภูเขาไฟเนาะถ้ากูไปส่งมันลงจากรถแล้วแม่นบ่มึงโอนเงินไปกูสิไปเหมาสวนทุเรียนภูเขาไฟเลย
เออ
แม่นบ่กูต้องเช็คอินว่ามันอยู่บ้าน เอาบ่ล่ะ
ตีเขาเป็ดเป็ดเป็ด
หืม
มันกลับมาก็สร้าง
อย่านะ
เอาจั่งใดว่าจั่งใด
หืม
เอาจั่งใด
ถ้ากูไม่โง่ กูคงไม่ได้มาอยู่ตรงนี้หรอกคุณนะ
อืม นี่
หวานซะเหลือเกินความรักของเฮา
กูโง่เพราะรักมึงนั่นแหละนี่
อืม
มีเมีย
ไปเลยไปเลยมึงไปเลย
มีเมียใหญ่
เดี๋ยว กูพิมพ์ให้
คุยกันเท่าแค่แค่นี้แหละเมียใหญ่กับเมียน้อยนะไม่ต้องคิดอะไรมาก
กูโอ๊ยอิหยังวะ
พิมพ์ยากว่ะโทรศัพท์มันช่วยโฟนมาเลยแป๊ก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 เร็วดี
เออ นี่เด้อพี่น้องเอ้ยนี่
คลิปนี้ก็เดี๋ยวรอติดตามชมตอนต่อไปแล้วกัน
ไม่ต้องกระจอกแท้
ว่าจะเป็นยังไง โอเค
จะไปไหม
ครับ
เอาไปไว้
อะปิดเสร็จก่อน นี่ครับมึงมันบอกกับเมียมันครับจะไปไหม
ครบแล้วเนาะสิบนาที
เด็กซื้อกล่อง
เอามาให้กูสี่หนึ่งแสนกูจะไป
เออใครจะไปเสีย
ไม่ต้องกระจอกแท้ทำไมกูต้องไป กูเสียมา
เดี๋ยวต่อไปเฮ็ดคือเสียเบียร์ล่ะทำบ่ไปยักเที่ย
เออ
อืม
หยังเฮ็ดจั่งใดนะฮึฮึเฮ็ดจั่งใดฮะ เฮ็ดจั่งใดกูเอ้ยกูตื่นเต้น
สิเฮ็ดคือเขานั่นล่ะ
มึงสิจกกันอยู่เทิงรถให้เบิ่งนั่นบ่
เออแม่น
ฮะ
สิเฮ็ดคืออีนอแตก
เยอะนอนแต่
อ้าว
มันบ่แน่จริงนี่หว่า
อืม โอเคเนาะ FC เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่า
อืม
คลิปหน้านี่ลงมดลงมาสิถือกระเป๋าเสื้อผ้ามานำบ่อืมสรุปว่านิ่งกันล้างหม้อข้าวนิ่งกันหุงข้าวเอ้าผิดกันครับมื้อนี้อ้าวโอเคเนาะ
อืม
เขาก็ใส่หัวคุ้ยอะ
อืมฮะ
หัวกวาง เขากวาง